สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเอาไว้ขนของประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ สี่พัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ mitsubishi triton เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ คันนี้เบนซินติดแก๊ส lpg ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ สี่พัน บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลย มีตู้สูงนะคะ เป็นหลังคาสูง สองเมตรสิบให้พร้อมเลยนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ mitsubishi triton นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินติดแก๊ส lpg นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละแค่ สี่พัน บาทเองนะคะ แถมหลังคาสูง สองเมตรสิบ ให้พร้อมเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ติดแก๊ส lpg พร้อมเลย ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ผสมกับสีเทาค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เครื่องเสียงก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ซี ดี นะคะ นี่ค่ะ ติดแก๊ส lpg เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ แก๊ส lpg ติดด้านล่างนะคะ เป็นถังแคปซูลค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แถมหลังคาสูง สองเมตรสิบให้พร้อมเลยค่ะ คุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ หลังคาใหม่ค่ะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ คันนี้ขอคนซื้อนะคะ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ถังแก๊สอยู่ด้านล่างนะ lpg ค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ แค่เดือนละ สี่พัน บาทเองนะคะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดสี่ เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ กระบะตอนเดียวเอาไว้ขนของผ่อนสบายๆต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินติดแก๊ส lpg ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ